ธรรมติดดิน จะได้ยิน ในสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน ขอเสนอ ปุจฉาวิสัชนาตอน ระลึกกับนึกกับคิด เหมือนกันหรือต่างกัน ปุจฉา นมัสการครับหลวงพ่อ ระลึกที่หลวงพ่อบอก เหมือนนึกไหมครับ อย่างผมเห็นความคิดผุดขึ้นมา ผมก็นึกแบบที่หลวงพ่อบอกว่า มันเป็นระบบ มันไร้สาระ อย่าไปคิดมัน อันนี้คือระลึกใช่ไหมครับ
วิสัชนา การคิด การนึก การรู้สึก การระลึก เป็นอากัปกิริยาทางธรรมชาติที่เกิดต่อเนื่องกัน มีคุณและโทษแตกต่างกัน การคิด การนึก มีทั้งคุณและโทษ การระลึก หรือการมีสติมีแต่คุณไม่มีโทษ การคิด การนึก การรู้สึก หากไม่มีเจตนาที่จะใช้อุบายแยบคาย เพื่อดับความไม่สงบทางใจ การกระทำเช่นนั้นเป็นโทษได้ ทำให้ฟุ้งซ่าน ทำให้จิตใจไม่สงบ เป็นต้น แต่การคิด การนึก การระลึก การรู้สึก หากรู้จักวิธีทำให้ความไม่สงบดับไปเป็นเป้าหมายแรก และหรือทำให้ความรู้สึกว่ามีตัวตน คนเขา เราสัตว์หายไป จะด้วยอุบายวิธีใดๆก็แล้วแต่ การกระทำเช่นนี้ เขาจึงจะเรียกว่าการมีสติสัมโพชฌงค์หรือการระลึกชอบนั่นเอง การมีสติที่กล่าวว่ามีคุณไม่มีโทษก็เพราะเป็นการกระทำเพื่อดับ จะดับสิ่งใดก็ตาม เรียกว่ามีสติทั้งนั้น บุคคลระดับวิญญูชนก็มีสติ แล้วดับสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามเหตุตามปัจจัย แต่ไม่ใช่ระลึกหรือนึกหรือมีสติเพื่อดับความรู้สึกว่ามีตัวตน คนเขาเราสัตว์ให้หายไป ยังมิได้กระทำเช่นนี้ จึงไม่นับว่าเป็นอริยชน เพราะอริยชนคือ ผู้ที่มีการนึก หรือระลึก หรือมีสติ พุ่งเป้าไปที่จะดับความรู้สึกว่ามีตัวตน คนเขา เราสัตว์ให้หายไปจากความรู้สึกเป็นเป้าหมายหลักของชีวิต ดังนั้นระยะแรกๆของการฝึกสติสัมโพชฌงค์จึงต้องอาศัยการคิด การนึก การรู้สึก การระลึก เป็นเครื่องมือสำคัญ องค์ธรรมโพชฌงค์ จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า คือเครื่องช่วยตรัสรู้ การตรัสรู้ในที่นี้คือ การพบความว่างจากความรู้สึกว่ามีตัวตน คนเขาเราสัตว์นั่นเอง แรกๆ หรือเครื่องมือพื้นๆ เราอาจใช้การคิดการนึกเป็นพื้นฐานก่อนได้ ฝึกไปนานๆ จากคิดและนึก มันจะกลายเป็นระลึกได้เอง ระลึกขึ้นมาได้ เมื่อเห็นผิดว่ามีตนหรือเป็นตน นั่นคือการเริ่มมีวิปัสสนาญาณแล้ว และระลึกได้ว่าต้องดับความเห็นความรู้สึกแบบนี้ แบบนี้แสดงว่าเก่งขึ้น สุดท้ายคือมีการกระทำเช่นนั้นเป็นอัตโนมัติ แรกๆอาจมีอุบายแยบคายมาใช้ระลึกเพื่อดับตัวตน แต่ต่อมาไม่นาน พอมีตัวตนขึ้นมาเมื่อใด ก็จัดการดับความรู้สึกว่ามีตัวตนออกเสียทันทีทันควัน สภาวะการปฏิบัติตือที่อยู่ในทางก็จะเป็นไป ทำนองนี้จงปฏิบัติแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าคิดมาก อย่าติดตำรา ต้องใช้วิธี learning by doing เป็นหัวใจการฝึก ทำแล้ว ทำอีก อย่ากังวลเรื่องผิดถูกให้มากนัก ทำไป เรียนรู้ไป คือการปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุด และได้ผลมากที่สุด เจริญธรรม
ธรรมบรรยายโดย ธรรมติดดิน สมสุโขภิกขุ สวนโมกข์ไพศาลี นครสวรรค์ ช่องทางติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า แปด สาม สอง ห้า ห้า